การวิเคราะห์ความรุนแรงของการแข่งขันในอุตสาหกรรมร้านกาแฟ โดยใช้ Five Forces Model ของ Michael E. Porter กับกรณีของ Starbucks การแข่งขันระหว่างคู่แข่งในอุตสาหกรรม Rivalry among existing competitors อุตสาหกรรมร้านกาแฟมีการแข่งขันที่สูงจากทั้งแบรนด์ระดับโลก เช่น Dunkin', Costa, Tim Hortons และร้านกาแฟท้องถิ่นจำนวนมาก ลูกค้ามีตัวเลือกหลากหลาย และความภักดีต่อแบรนด์อาจไม่แน่นอน Starbucks ต้องแข่งขันทางด้าน คุณภาพ ประสบการณ์ลูกค้า ทำเลที่ตั้ง และราคา การแข่งขันส่งผลให้ Starbucks ต้องลงทุนในนวัตกรรมเมนูใหม่ บรรยากาศร้าน และโปรแกรมสมาชิก กลยุทธ์ของ Starbucks เพื่อลดการแข่งขัน การออกเมนูใหม่เป็นประจำ เช่น Pumpkin Spice Latte มัทฉะ Cold Foam ปรับปรุงประสบการณ์ลูกค้า เช่น ระบบสมาชิก Starbucks Reward ขยายสาขาเฉพาะจุดยุทธศาสตร์ เช่น ในออฟฟิศ อาคารสำนักงาน และใกล้รถไฟฟ้า สรุปความรุนแรง สูง อำนาจต่อรองของผู้ซื้อ Bargaining Power of Buyers ลูกค้า Starbucks มีอำนาจในการเลือก เพราะมีร้านกาแฟมากมาย ลูกค้าบางกลุ่มมีความอ่อนไหวต่อราคา และอาจเปลี่ยนใจได้ง่าย หากมีทางเลือกที่ถูกกว่า อย่างไรก็ตาม Starbucks มีภาพลักษณ์แบรนด์ที่แข็งแรง และมีประสบการณ์ลูกค้าเฉพาะตัว ทำให้ลูกค้าประจำบางกลุ่มยังภักดี กลยุทธ์ของ Starbucks เปิดให้ลูกค้าปรับแต่งเครื่องดื่มได้ เช่น เลือกนมอัลมอนด์ ลดน้ำตาล เน้นการสร้างประสบการณ์ Experience และความสัมพันธ์ Engagement ผ่านแอปพลิเคชัน และโปรโมชั่นเฉพาะบุคคล สรุปความรุนแรง ปานกลางถึงสูง
อำนาจการต่อรองของซัพพลายเออร์ ซัพพลายเออร์ของสตาร์บัคส์ส่วนใหญ่คือผู้ผลิตเมล็ดกาแฟรายเล็กทั่วโลก เช่น แอฟริกา อเมริกา เอเชีย สตาร์บัคส์ลงทุนในโครงการ ซี เอ เอฟ อี เพื่อสร้างเครือข่ายกาแฟที่ยั่งยืนและลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาซัพพลายเออร์รายใดรายหนึ่งมากเกินไป สตาร์บัคส์ยังมีโรงคั่วกาแฟเป็นของตัวเองเพื่อควบคุมคุณภาพ กลยุทธ์สตาร์บัคส์ ลงทุนฟาร์มกาแฟและระบบการจัดการห่วงโซ่อุปทานของตนเอง สร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับซัพพลายเออร์ที่ยั่งยืน การเข้ามาของผู้เล่นใหม่ เปิดร้านกาแฟไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ ค่าใช้จ่ายเริ่มต้น Start-up Cost ไม่สูงเท่าอุตสาหกรรมอื่น เช่น การผลิตหรือเทคโนโลยี แต่การสร้างแบรนด์ระดับโลกเหมือนสตาร์บัคส์ต้องใช้ทุน เวลา และการวางแผนกลยุทธ์ที่แม่นยำ อุปสงค์สตาร์บัคส์ที่สร้างไว้ แบรนด์เป็นที่รู้จักในระดับสากล มีเศรษฐกิจขนาด Economy of Scale ที่ช่วยลดต้นทุน Loyalty Program ช่วยดึงดูดลูกค้ากลับมาใช้ซ้ำ เทคโนโลยีแบบมือถือสั่งกาแฟล่วงหน้า Mobile Order and Pay
ภัยคุกคามจากสินค้าทดแทน สินค้าทดแทน เช่น ชา น้ำผลไม้ เครื่องดื่มสุขภาพ หรือแม้แต่เครื่องดื่มจากร้านสะดวกซื้อ มีความหลากหลายและเข้าถึงง่าย ลูกค้ามีแนวโน้มเปลี่ยนไปดื่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมากขึ้น การทำกาแฟเองที่บ้านเป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงโควิด สรุปภาพรวมความรุนแรงของการแข่งขันในอุตสาหกรรมร้านกาแฟ การแข่งขันในอุตสาหกรรม สูง อำนาจต่อรองของลูกค้า ปานกลางและสูง อำนาจต่อรองของซัพพลายเออร์ ต่ำและปานกลาง การเข้ามาของผู้เล่นใหม่ ปานกลาง สินค้าทดแทน สูง